ไอ้เจ้าซีเซียมที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปจากโรงงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งคือที่เขาติดเอาไว้เขาติดไว้ทำอะไรฮะอาจารย์ผม
ไอตัวซีเซียม 137 เนี่ยมันประกอบอยู่ในอุปกรณ์ที่มีชื่อว่าอุปกรณ์วัดระดับในของโรงงานไฟฟ้าตัวนี้เขาใช้วัดขี้เถ้าที่มันอยู่ในไซโลไอ้ขี้เถ้าเนี่ยมันเกิดจากการเผาชีวมวลเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า
ก็คือวัดขี้เถ้าคือเอาไว้ตรวจวัดไอ้พวกไอ้เศษขยะมันลอยขึ้นไปมันตรวจวัดได้มันก็เลยทำมาในรูปแบบเป็นแท่งเหล็กบางท่านหรือชาวบ้านบางคนบอกว่าไอ้แท่งเหล็กเนี่ยแหละมันคือซีเซียม
ใช่ ใช่
ไม่ใช่
มันคืออุปกรณ์วัดระดับ
เจ้าซีเซียมจริงๆมันอยู่ในท่อเหล็กนี้
ในท่อตัวนี้ใช่
ไอ้ท่อเหล็กเมื่อกี้เนี่ยก็คืออันนี้นะฮะไอ้เนี่ยคือซีเซียม137มันจะมาในรูปแบบของผง
ใช่
หรืออาจจะเป็น
เป็นโลหะก็ได้
ก้อน แต่ที่แน่ๆประเด็นคือนะฮะมันหายไปเนี่ยแล้วมีคนไปแจ้งความคือวันที่10มีนาเขารู้ว่ามันหายคือ23กุมภาแสดงว่ามันอาจจะหายไปก่อนหน้านั้นก็ได้ถ้าไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนมันไปอยู่กับคนโดยที่ไม่ได้มีการผ่าหรือไปอัดอะไรมันจะเป็นยังไงฮะ
จริงๆแล้วตามหลักการของทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ IAEA นะครับเขาบอกว่ามันก็เป็นวัสดุกัมมันตรังสีอันตรายประเภทที่ 3 ถือว่าอันตรายนะครับเพียงแต่ว่าพอมันอยู่ในกระบอกเนี่ยไม่เป็นไรแต่แล้วก็กรมควบคุมโรคก็บอกว่ามันเป็นแหล่งกำเนิดประเภทที่เป็นอันตรายด้วยถ้าเราไปสัมผัสมันหมายถึงว่าเราไปแกะมันเราไปแงะมันจนกระทั่งไอ้สีแดงเนี่ยมันหลุดลอดออกมาข้างนอกแล้วก็ซีเซียม 137 เนี่ยบางทีมันไม่ได้เกิดโดยตัวของมันเองแต่มันเกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ต่างๆเป็นผลพลอยได้เราจะเห็นว่า
ครับ
กรณีเหตุโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะในญี่ปุ่นหรือย้อนหลังไปที่เชอร์โนบิลเนี่ย ตัวซีเซียม 137 เนี่ยเป็นตัวสำคัญถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการปนเปื้อนอยากจะให้เทียบตรงนี้ฮะว่าไอ้ซีเซียมที่เราบอกว่าหายไปกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย
มันต่างกัน
มันคนละสเกลกัน
ไอ้นุ่นใหญ่มาก
ใหญ่แต่ตัวเนี้ยมันเล็กถึงเล็กแต่ก็ไม่ได้หมายว่ามันปลอดภัยมันต้องระวัง
คือตอนนี้ เรากำลังอนุมานว่าไอ้เจ้าก้อนซีเซียมก้อนนี้ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันถูกหลอมไปในไอ้เบ้าหลอมนั้นจริงไหมยังยืนยันไม่ได้มีการไปตรวจสอบแล้วไปเจอไอ้เจ้าฝุ่นแดง
คือตอนนี้หลักฐานเนี่ยเรามีแค่ว่าเราเจอซีเซียม 137 นะแต่เราไม่รู้ว่ามาจากแท่งนี้หรือแท่งไหนคำถามที่ผมมีในใจในเชิงของนักวิทยาศาสตร์ทั่วๆไปคือมันหลุดเข้าไปตรงนั้นได้ไงคนไทยเนี่ยเราไม่รู้จักเครื่องหมายโลโก้ไอ้เจ้าใบพัด3ใบนี้เลยเหรอ
นี่
คือถ้าทุกคนรู้ว่าโลโก้หมายเนี่ยมันน่ากลัวไม่แพ้กับหัวกะโหลกไขว้นะคนไหนเห็นก็ต้องสะดุ้งแล้วว่ารังสีตกลงมา
อธิบายนิดหนึ่งเป็นความรู้เดิมเนี่ยสัญลักษณ์นิวเคลียร์จะเป็นรูปใบพัดอย่างเงี้ย3ใบตั้งแต่ปี 2555 บอกว่า recommend ให้ประเทศที่เป็นสมาชิกของ IAEA ทั่วโลกเนี่ยให้ใช้ไอ้ตัวเนี้ยแทนไอ้ตัวนี้ ซึ่งไอ้กระบอกซีเซียมเนี่ยมันใช้มาก่อนฮะคุณกรรชัยมันไม่ทัน
มันมีตาตรงฝาคุณครับ
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
ข้างบนฝานี่ใช่ไหมฮะ
ครับใช่
ครับ
คือ
คือปกติอ่ะไอ้ตัว อุปกรณ์ที่เราใช้ทางอุตสาหกรรมพวกนี้นะครับระดับความแรงมันจะไม่เยอะไม่เหมือนทางการแพทย์ซึ่งถ้ามันเอาไปหลอมแล้วมีฝุ่นออกมาจริงๆเนี่ยนะครับด้วยปริมาณระดับนี้เนี่ยผมไม่กังวลว่ามันจะเป็นอันตรายในวงกว้างอย่างเช่นมีข่าวว่ามันจะปลิวไปหลายสิบกิโลหลายเป็น 1,000 กิโลซึ่งมองว่าถึงเหมือนออกไปจริงๆนะครับด้วยระดับปริมาณ activity ระดับนี้เนี่ยมันจะถูกเจือจางมันไม่ได้หมายความว่ามันไม่อันตรายเลยอันตรายเนี่ยจะเกิดกับคนที่อยู่ในระยะใกล้นะครับก็คือเราจะต้องไปสัมผัสมันนะครับทีนี้อันตรายที่จะเกิดนี่คืออะไรถ้ายังเห็นได้ชัดในลักษณะของร่างกายเนี่ยนะครับก็คือผิวของคนเนี่ยจะเริ่มมีการอักเสบผื่นแดงจากรังสีเนี่ยที่ปริมาณรังสีประมาณ 2,000 มิลลิเกรนะครับพอจากข้อมูลที่เขามีการวัดไอ้ตัวแท่งนี้นะครับมันจะออกมาประมาณ129มิลลิซีเวิร์ตต่อชั่วโมงแปลว่า
ครับ
คนที่ไปอยู่ใกล้มันนะครับแล้วผิวจะเกิดอักเสบบวมแดงจากไอ้ตัวรังสีเนี่ยจะต้องกอดมันไว้ประมาณ15ชั่วโมงครึ่งซึ่งมองว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปกอดมันนานขนาดนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัย 100% นะครับก็คือคนที่เข้าไปสัมผัสเนี่ยจะต้องตรวจสอบนะครับว่าใครไปสัมผัสมันบ้างแล้วเราต้องมาประเมินว่าเขาได้รับปริมาณรังสีไปที่เท่าไหร่
อืม
นี่คือผลของร่างกายนะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่เรายังมองไม่เห็นในวันนี้ก็คือความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งจากรังสีซึ่งอะไรก็ตามที่เป็นปริมาณรังสีที่มันนอกเหนือจากปริมาณรังสีจากธรรมชาติเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้แต่ว่าอัตราในการเกิดมะเร็งเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 5% ต่อ 1,000 มิลลิซีเวิร์ตนะครับซึ่งในเคสนี้เนี่ย มันอยู่ในระดับที่ต่ำกว่านั้นมากครับมันก็อยู่เป็นแบบ 0.000% อะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ไอ้เจ้าบิ๊กแบ็กที่มีการมีกัมมันตภาพรังสีที่มันเจือปนอยู่ของไอ้ฝุ่นแดงเนี่ยนะฮะจะทำยังไงต่อไปฮะกับ24 ตันนี้ฮะ
ตัว 24 ตันเนี่ยนะครับมันมีการปนเปื้อนของซีเซียม 137 นะครับในระดับต่ำเราจะจัดเก็บไว้ในพื้นที่นะครับในโรงจัดเก็บฝุ่นโลหะหรือฝุ่นแดงนะครับของทางโรงงานไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะเตรียมการในการที่จะจัดการเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่เข้าไปตรวจสอบนะครับในระยะที่ห่างออกมา 2 เมตรเนี่ยนะครับระดับรังสีเนี่ยเทียบเท่ากับระดับรังสีในธรรมชาติใกล้ที่สุดเนี่ยนะครับที่ระยะสัมผัสเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3 ไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมงมันเป็นปริมาณรังสีเนี่ยนะครับในระดับที่มันไม่สูงมากเราสั่งทีมที่เป็นทีมตรวจวัดสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับทำการปูพรมตรวจวัดสุ่มเก็บตัวอย่างดินน้ำอากาศขอบเขต 5 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับยืนยันนะครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับยังไม่มีระดับรังสีสูงหรือเกิดการปนเปื้อนทางรังสีครับ
แล้วที่มันมีข่าวหลุดออกมามีการนำไอ้เจ้าบิ๊กแบ็กเนี่ยนะฮะส่งไปที่ระยอง1ชุดชลบุรี1ชุดแล้วมีอีก1ชุดเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่ามีการเอาไปฝังดิน
ครับ ผมขอยืนยันนะครับว่าฝุ่นทั้งหมดนะครับที่ออกไปจากโรงงานเนี่ยไม่มีการปนเปื้อนฝุ่นที่มีการปนเปื้อนอยู่ภายในพื้นที่เฉพาะที่มีการจัดเก็บเท่านั้นนะครับทีนี้ประเด็นไอ้เรื่องที่ว่าฝังดินเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นการฝังดินครับคุณหนุ่มครับคือปกติแล้วเนี่ยตัวฝุ่นเนี่ยครับพอมันผ่านกระบวนการ หลอมแล้วเนี่ยนะครับมันจะเกิดเป็นพวก ฝุ่นโลหะนะครับแล้วมันก็จะอาจจะมีตะกันซึ่งมันมีความร้อนมากครับนะครับโดยปกติกระบวนการปกติเลยเนี่ยโรงงานเขาก็จะเอามาเกลี่ยบริเวณตรงพื้นเนี่ยนะครับเพื่อให้มันเย็นลงนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีการฝังดินครับ
ตอนแรกที่มีข่าวออกมาเนี่ยนะฮะว่าพอถูกหลอมไปแล้วปุ๊บเนี่ยแล้วหลอมไปกับเจ้าพวกเหล็กถ้าเกิดมันมีการเอาไปรีดเป็นเหล็กเส้นแล้วเอาเหล็กเส้นนั่นนะไปสร้างตัวอาคารบ้านเรือนต่างๆนานามนุษย์เข้าไปอยู่ตรงนั้นเขาบอกมันจะมีรังสีจากไอ้เจ้าเหล็กเส้นเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายของเราเนี่ยอันนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นไงฮะ
ข้อที่จริงก็คือไอ้ตัวซีเซียม 137 เนี่ยถ้าสมมติมันหลอมหรือมันถูกเผาไหม้ในเตาหลอมมันจะเกิดเป็นควันเป็นฝุ่นขึ้นมา
ที่เราฝุ่นแดงนี่ใช่ไหมฮะ
มันจะไม่ปนกับเหล็ก ไม่ปนกับเหล็กที่หลอม มันก็จะไปอยู่ในฝุ่นแดงไอ้ตัวที่ว่านี่แหละ
ทีเนี้ยผมเชื่อว่าชาวบ้านนี่ก็ยังคงสงสัยเหมือนผมเหมือนกันทำไมต้องเรียกฝุ่นแดง
มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในกระบวนการหลอมเหล็กใช่ไหมครับหลอมเหล็กเราต้องการตัวที่เป็นเหมือน เหล็กหลอมละลายโลหะหลอมละลายไปใช้แต่มันเกิดฝุ่นของโลหะต่างๆที่มันตีอยู่ในห้องนั้นอยู่แล้วและโดยรวมมันจะเป็นสีแดงๆ
ครับ
ภาษาชาวบ้านหรือภาษาโรงงานเขาเรียกฝุ่นแดงอยู่แล้ว
เขาเรียกฝุ่นแดงอยู่แล้ว
ใช่ครับมันไม่ใช่แปลว่าเราเห็นฝุ่นสีแดงต่อไปนี้เราจะกลายเป็นว่าต้องมีรังสีไม่ใช่ไม่จำเป็นครับครับ
คือจะเป็นซีเซียมหรือมีกัมมันตภาพรังสีเพราะฉะนั้นคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับฝุ่นที่มันมีกัมมันตภาพรังสีหรืออะไรอยู่ด้วย
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะฮะ
แต่24 ตันมีนี่ผมว่าภาพสรุปคือสังคมไทยยังรู้จักมันน้อยเกินไปนี่เหมือนกันครับคือผมว่ามันต้องกลับมาที่ปัญหาเรื่องการศึกษา
ใช่
ครับ
ทำยังไงที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆต้องรีบมาระดมให้ความรู้ประชาชนมากขึ้น
อันหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องตระหนักเอาไว้เนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องไม่ประเมินมันต่ำเกินไปนะครับด้วยความที่อย่าลืมว่าซีเซียม
ครับ
137 เนี่ยถูกขโมยไปใช้สำหรับทำ dirty bomb คือผมคิดว่ามันคงไม่เกิดกับกรณีของประเทศไทยเพราะว่าเรื่องการก่อการร้ายอะไรมันคงไม่ใช่ในภูมิภาคแถวนี้แต่ว่า
อาจารย์กำลังจะบอกว่าควรจะต้องดูแลและเก็บรักษาให้ดีกว่านี้
เพราะใช่ฮะคือประเด็นของผมก็คือว่าทำไมมันหายไปจากโรงไฟฟ้าได้
ถูกไหมฮะ มันหายไปได้ยังไง
แล้วทำไมไม่มีใครบอกได้เลยในประเทศนี้นะฮะ
อย่างพอวันรู้ข่าวว่ามีการหายเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเป็นของหายเลยนะผมมองว่านี่คือวิกฤตนิวเคลียร์แห่งชาตินี่คืออุบัติเหตุนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นผมนึกภาพว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตั้งชุดทำงานจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานด้วยซ้ำเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่แต่สุดท้ายเราไม่เห็นความคืบหน้าเราเห็นสเกลของการจัดการเล็กมากเราเห็นความไม่พูดตรงๆนะครับไม่เป็นมืออาชีพอะหลายๆอย่างที่ชาวบ้านเขาคาดหวังจะได้เห็นนะแล้ว
ใช่
ครับ
นี่ครั้งนี้มันยังพอทุเลาเพราะมันไม่ได้ใหญ่โตมากแล้วครั้งหน้าล่ะมันจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นคือต้องเป็นการถอดบทเรียนแล้ว